วันนี้เดินท่อระบายน้ำทิ้งพร้อมบ่อพักระยะเรียงทุกประมาณสิบเมตรครับ
อ่าสิบเมตรบ่อหนึ่งสิบเมตรบ่อหนึ่ง
ใช่ครับ
อืม
ก็บ่อพักก็มีประโยชน์ไว้เผื่อเวลาถ้ามันมีเศษมีอะไรตกลงไป การไหลเริ่มไม่สะดวก
อือฮึ
แล้วทำให้มันตันเนี่ย เราก็สามารถทำความสะอาดตามบริเวณบ่อพักได้ครับ
อ๋ออืม
นานๆปีเราก็ไปตักมันออกที่เฉพาะตรงบริเวณบ่อพักให้มันไหลสะดวกครับ
อืม
น้ำที่เป็นฝนเนี่ย พอมันลงสู่พื้นเราก็ต้องทำให้มันมีการ เอียงและไหลไปรวมกันที่รางน้ำ
อืมครับ
โดยที่รางน้ำนั้นน่ะต้องพาตัวเองอ่ะไปสู่บ่อพัก เพื่อไม่ให้มีน้ำเจิ่งนองบนพื้นผิวการที่ที่เราใช้งาน
อืมครับผม
บนถนนหรืออะไรอย่างเงี้ย หลังจากที่มันลงไปแล้วเนี่ย มันก็จะไปบำบัดน้ำได้ก่อนจะออกไปสู่ สาธารณะ การบำบัดของมันก็คือบริเวณบ่อพักเนี่ยมันจะมีการตกตะกอนไปเรื่อยๆ
การ อ่า
การไหลมันก็จะทำให้ตะกอนมันตกลงไปเรื่อยๆครับ
อืม อืมครับ
แล้วก็มีแล้วมันมีระยะทางกินเวลาทำให้มีจุลินทรีย์ได้กิน
อืม
สิ่งสกปรกไปเรื่อยๆครับ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นน้ำมันก็จะสะอาดขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งก่อนจะออกสู่ภายนอก
อืมก็คือต่อไปท่อตรงเนี้ยเขาก็จะมีฝาปิดใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเราก็เหมือนว่าเปิดฝาแล้วก็มาตักเศษใบไม้ตักเศษดินอะไรเงี้ยทำทำเองได้ประมาณหนึ่ง
ครับได้ตักได้ทั่วทุกอย่างครับมีของเน่าถุงพลาสติกเศษอาหารอะไรตางๆนะครับ
อืม อืม ครับผม อืม่ อ๋อโอเค
ออกมาเป็นเป็นเศษทรายเป็นโคลน
อืม
ก็ตักออกมาได้หมดครับ
อันนี้ทำเป็นในบริเวณบ้านเราหรือโรงงานเราเราก็ทำกันเองอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เราก็ทำกันเองในบ้านเราครับ
ก่อนที่จะออกไปรวมกับข้างนอกอืม
ครับ แต่มันไม่ได้ทำบ่อยหรอกครับนานๆแบบหลายๆปีก็มาทำทีนึง
อืม อืม